ยาแก้อักเสบไม่ใช่ยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อ หลายคนมักเข้าใจผิดว่ายาปฏิชีวนะกับยาแก้อักเสบคือยาชนิดเดียวกัน กินยาปฏิชีวนะแล้วจะทำให้หายป่วยเร็วขึ้น จึงไปหาซื้อยาดังกล่าวกินเอง โดยไม่ได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องจากแพทย์หรือเภสัชกรที่เพียงพอ มีโอกาสที่จะได้ยาที่ไม่ตรงกับโรค และอาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ได้รับยาปฏิชีวนะโดยไม่จำเป็น หรือหากกินยาปฏิชีวนะมากเกินไป หรือกินทั้งที่ภายในร่างกายไม่ได้มีเชื้อโรคชนิดร้าย ตัวยาจะไปทำลายเชื้อชนิดดีในร่างกายแทน ทำให้เกิดความไม่สมดุลในร่างกาย เช่น ภาวะท้องเสียเรื้อรัง ติดเชื้อแทรกซ้อน รวมถึงปัญหาเชื้อดื้อยา ที่อาจเป็นสาเหตุอันตรายถึงชีวิตได้ง่ายโดยเฉพาะในผู้สูงอายุ ทำความเข้าใจระหว่างยาแก้อักเสบ และยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อ ยาแก้อักเสบเป็นยาที่มีฤทธิ์ลดอาการไข้ บรรเทาปวด บวม แดง โดยข้อเท็จจริงทางการแพทย์ระบุว่าการแก้อักเสบส่วนใหญ่สามารถเกิดขึ้นได้โดยไม่มีการติดเชื้อ เช่น โรคเกาต์ โรคข้อเสื่อม โรคข้ออักเสบจากภูมิคุ้มกัน อย่างโรครูมาตอยด์ การบวมแดงช้ำจากอุบัติเหตุ หรือแมลงสัตว์กัดต่อย ซึ่งใช้ยาแก้อักเสบรักษาได้โดยไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อ ยาปฏิชีวนะเรียกกันทั่วไปว่ายาฆ่าเชื้อ หรือยาต้านแบคทีเรีย เป็นยารักษาโรคที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียเท่านั้น เช่น ต่อมทอนซิลอักเสบ เป็นหนอง แผลเป็นฝีเป็นหนองที่ผิวหนัง หรือปอดอักเสบจากแบคทีเรียที่ทำให้มีเสมหะเหลือง เขียว ข้อสำคัญคือ ยาปฏิชีวนะมีหลายชนิด และการติดเชื้อในอวัยวะต่างๆของร่างกาย เกิดจากแบคทีเรียที่ต่างชนิดกัน การรักษาจึงจำเป็นต้องใช้ยาตรงกับเชื้อที่เป็นสาเหตุเท่านั้น จึงควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรทุกครั้ง เลือกยาฆ่าเชื้ออย่างถูกต้อง ลดเสี่ยงดื้อยา ปัจจุบันมียาหลากหลายประเภท ใช้เพื่อกำจัดเชื้อโรคต่างๆ เช่น ยาฆ่าเชื้อรา เพื่อจัดการกับเชื้อรา ยาฆ่าเชื้อไวรัส ใช้จัดการกับไวรัส สำหรับยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียก็มีหลากหลาย จึงต้องใช้ให้จำเพาะกับชนิดของแบคทีเรีย และอวัยวะที่เกิดการติดเชื้อ ดังนั้น ถ้าเรานำยาที่ออกแบบมาเพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ไปรักษาการติดเชื้อไวรัส ก็ไม่เกิดประสิทธิผลของการใช้ยา และอาจกลับทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการดื้อยาฆ่าเชื้อในอนาคต เจ็บคอจากหวัด อยากกินยาฆ่าเชื้อ ผู้เป็นหวัดมีอาการเจ็บคอ ส่วนใหญ่มีสาเหตุมาจากเชื้อไวรัส ซึ่งยังไม่มียารักษา แต่ร่างกายของเราจะรักษาตัวเอง และให้ยารักษาตามอาการ อาการของผู้ป่วยจะหายไปในที่สุด ฉะนั้น ถ้าเราใช้ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียกับอาการหวัดเจ็บคอ ที่มีสาเหตุมาจากเชื้อไวรัส ก็ไม่เกิดประโยชน์ ในทางกลับกัน ยาที่กินกลับทำให้แบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในร่างกายของเรา มีโอกาสเรียนรู้กัน และเป็นต้นเหตุการดื้อยา